สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Khunjeab Channel นะคะ เราก็ยังอยู่ในช่วงของราชบุรีวันเดียวก็เที่ยวได้ คลิปก่อนที่ป้าพาไปเช็คอินมาสองจุดแล้วนะ วันนี้จะเป็นจุดเช็คอินที่สามของทริปแล้วล่ะค่ะ ออกจากพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติราชบุรีก็ให้เดินเลี้ยวขวาไปจนสุดรั้วพิพิธภัณฑ์นะคะ จะเห็นบ้านทรงไทยโดดเด่นอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ มีป้ายถนนสฤษดิ์เดชนี่แหละค่ะ คือจุดหมายที่สามของเราในวันนี้ และนี่ก็คือหอศิลป์ร่วมสมัยเถ้าฮงไถ่ดีคุ้นค่ะ เป็นหอศิลป์ร่วมสมัยแห่งแรกของจังหวัดราชบุรีนะ เป็นบ้านทรงไทยทรงมะนิลา สมัยปลายรัชกาลที่ห้านะคะ เขาซ่อมแซมแล้วก็ตกแต่งใหม่ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แล้ว ทำเป็นร้านกาแฟแล้วก็มีเครื่องดื่มมีเบเกอรี่ขายด้วยนะคะ ตกแต่งด้วยงานเซรามิกดีไซน์เฉพาะตัวจากโรงงานเถ้าฮงไถ่นะคะ ดีไซน์เฉพาะตัวก็คือว่าหาที่ไหนไม่ได้นะ มีแต่ที่นี่ที่เดียวจ้า ซึ่งชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเขาเป็นเจ้าของเดียวกันกับโรงงานเซรามิกเถ้าฮงไถ่ ซึ่งมีชื่อเสียงของราชบุรีนั่นเองแหละ แล้วก็จะเป็นแกลเลอรี่จัดแสดงผลงานศิลปะร่วมสมัยของศิลปินที่สลับสับเปลี่ยนกันมาจัดแสดงให้ชมกัน ถ้าใครสนใจจะแวะไปดื่มกาแฟชมงานศิลปะถ่ายรูปสวยๆก็ไปได้นะคะ เขาเปิดทุกวันค่ะ เวลา สิบเอ็ดโมงถึง สองทุ่ม มาแล้วต้องไม่พลาดถ่ายรูปสวยๆกันนะ จัดไปค่ะ สวยทุกมุมเลยทีเดียว ป้าแนะนำนะคะ ให้ข้ามถนนไปตรงริมแม่น้ำแม่กลองนะ ซึ่งอยู่ตรงข้ามนี่เอง แล้วก็ถ่ายกลับมาจะเห็นอาคารไม้ทั้งหลังสวยงามเต็มๆเลยค่ะ ไหนๆก็ข้ามถนนไปริมน้ำแล้วนะคะ ขอถ่ายรูปกันอีกสักหน่อยละกัน อ้าว ถ่ายจ้า ถ่ายรูปกันเลย สำหรับจุดเช็คอินที่สี่ ป้าจะพาไปโรงงานเซรามิกเถ้าฮงไถ่ค่ะ เห็นเขาบอกว่ามีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมากเลย สวยงามจริงๆนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ